มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร หลักสูตรผู้นำรุ่นที่ ยี่สิบสอง ศูนย์ฝึกอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์ฝึกอำเภอพรเจริญ โรงเรียนพรเจริญวิทยา อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกภูเบศวร์ ธรรมบุตร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารหลักสูตรผู้นำ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สอง จำนวน เจ็ดสิบ นาย จาก สิบห้า สถานศึกษาเข้ารับการฝึก และมีผลการฝึกโดยเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้า อยู่ในเกณฑ์ดี โดยนักศึกษาวิชาทหารทุกนายมีความตั้งใจในการเข้ารับการฝึกเป็นอย่างดี มีวินัย รู้จักแก้ปัญหา มีทักษะของความเป็นผู้นำ โดยเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้ประดับเครื่องหมายหลักสูตรผู้นำ มอบใบประกาศเกียรติบัตร และกล่าวปิดการฝึกหลักสูตรผู้นำรุ่นที่ ยี่สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคณะครูอาจารย์ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม จากโรงเรียนต่างๆ และญาติของนักศึกษาวิชาทหารร่วมพิธี ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน